ถ้าทำของลูกค้าเสียหาย แล้วลูกค้าโทรมา complain ผมจะไล่คุณออก
เล่นกันเล่นกัน
ช่วยด้วย
เฮ้ย
เล่นกัน
เฮ้ย
โหของต้องส่งเละหมดเลย
สภาพของลูกค้าเป็นแบบนี้มันไม่ได้เรื่องนะเว้ย เดี๋ยวพี่จะโทรไป complain
ลูกค้าโทรมาด่าพี่ว่าของเสียหายหมดเลย ถ้าส่งของง่ายๆแค่นี้ยังทำไม่ได้ ก็ออกไปเลย
หรือเราจะไม่เหมาะกับงานส่งของจริงๆเนี่ย
อ่ะเด็กส่งของ รู้ไหมว่ากฎของการส่งของเนี่ยคืออะไร
ครับ
ห้ามแกะของลูกค้า ห้ามทำของลูกค้าเสียหาย ส่งให้ตรงเวลา เข้าใจไหม
ครับหัวหน้า
เดี๋ยว ของชิ้นนี้ต้องส่งให้ถึงบ้านของคุณคินชวิน และอย่าลืมว่าของในนี้สำคัญมาก ห้ามทำให้ของเสียหายโดยเด็ดขาด เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
อ่ะไหนลองทวนดิ
ของชิ้นนี้สำคัญมากแล้วก็ห้ามเสียหายเด็ดขาดครับ
ดี จำไว้เลยนะถ้าทำของลูกค้าเสียหายแล้วลูกค้าโทรมา complain ผมจะไล่คุณออก
ครับ
เอา รีบไปส่งนะเดี๋ยวไม่ทันไป
มาเล่นกันฮะ มาเล่นกัน มาเล่นกันแล้วนี่มาเล่นกันมาเล่นกันแล้ว มาเล่นกัน เร็วๆสิมาเล่นกัน
เฮ้ย คนบ้าทำอะไรผู้หญิงอะ
มาเร็วมาเร็ว
ช่วยด้วย
เล่นกันเล่นกันเล่นกันนี่เล่นกัน
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะก็ได้ช่วยด้วย
เล่นกันเล่นกัน
ช่วยด้วย
เฮ้ย
เล่นกัน ชนะแล้ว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  ชนะแล้วชนะแล้ว
โหของต้องส่งเละหมดเลย จะทันปะวะ กี่โมงแล้วเนี่ย
คุณคะ คุณคะ
เนี่ยน้อง มาส่งของทำไมไม่ส่งวินาทีสุดท้ายเลยวะ
ขอโทษครับ แต่นี่ผมส่งทันใช่ไหมครับ
มันทันแต่มันก็ช้าไม่ทันใจอ่ะ อ้าวแล้วทำไมกล่องพี่มันมีรอยเปียกแบบเนี้ย
ขอโทษครับ มันเปื้อนนิดหน่อยอะครับ
ไม่นิดหน่อยแล้วมั้งสภาพเองเนี่ยดูแบบเหมือน หมามอมแมมตกน้ำอ่ะ เฮ้ยไอ้น้องอย่าหาพี่สอนนะเว้ยเป็นพนักงานดูแลความสะอาดหน่อยดิวะ ทำงานส่งของก็ช้าแบบนี้แล้วสภาพของลูกค้าเป็นแบบนี้มันไม่ได้เรื่องนะเว้ย เดี๋ยวพี่จะโทรไป complain ให้เขาไล่ออก ไปไปไป
ขอโทษอีกทีนะครับ
บริษัทไม่พัฒนาเลยวะ
สวัสดีครับคุณคินชวิน
ฮัลโหลคุณเก่งเหรอที่เป็นหัวหน้าบริษัทขนส่งสินค้าใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณเก่งคุณให้ลูกน้องประเภทไหนมาส่งสินค้าให้ผมเนี่ยของผมเสียหายหมดเลย
ขอโทษครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะครั้งหน้าผมไม่ใช้บริการไอ้บริษัทของคุณแล้วนะ
เดี๋ยวผมจะจัดการให้นะครับ
จัดการยังไงไล่มันออกไปเลย โอ้แค่นี้แหละ
ครับ ครับสวัสดีครับ เฮ้ย ไอ้สแตม ให้ไปส่งของแค่นี้ก็ทำของเสียหาย เฮ้ย
ฮัลโหลครับ
นี่ไอ้น้อง พี่ย้ำนักย้ำหนาแล้วใช่ไหมว่าของชิ้นนี้มันสำคัญมาก แล้วนี่อะไร ลูกค้าโทรมาด่าพี่ว่าของเสียหายหมดเลย ถ้าส่งของง่ายๆแค่นี้ยังทำไม่ได้ก็ออกไปเลย
หัวหน้าครับ
แค่นี้แหละ เฮ้ย
หรือเราจะไม่เหมาะกับงานส่งของจริงๆเนี่ย นี่รถเจ้าของบริษัทนี่ ผู้จัดการโทรไปฟ้องเจ้าของบริษัท แล้ว เจ้าของบริษัทมาไล่ เราออกด้วยตัวเองเหรอเนี่ย สวัสดีครับคุณเอ ผมขอโทษจริงๆนะครับที่ไม่ใช่เสียงบริษัทคุณเอต้องเสียหายครับ ถ้าคุณเอจะไล่ผมออกผมก็เข้าใจครับ
ฉันจะมาไล่นายออกทำไมล่ะ ฉันน่ะจะมาขอบใจนายต่างหาก
ขอบใจผมเหรอครับ
ก็ใช่อะสิ ก็ที่นายอะช่วยลูกสาวฉันไว้อะ
อ้าวพี่
พี่ขอบใจเรามากนะที่ช่วยพี่ไว้อะ ถ้าพี่ไม่ได้น้องนะป่านนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าคนบ้าจะทำอะไรกับพี่บ้างอะ เออแล้วพี่ยังไม่ทันได้ขอบคุณเราเลยนะเรารีบไปไหนอะอย่าบอกนะว่ารีบไปส่งของ
ครับ
พนักงานดีๆอย่างนายเนี่ยหายากนะ เนี่ยดูซิขนาดเจอคนบ้าเล่นงานสเล็กขนาดเนี้ย นายยังมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ รีบไปส่งของให้ลูกค้าทันเวลาอีก
แต่ลูกค้าเขาโทรมาด่า
ลูกค้าด่าเราก็รับฟังไว้ ดีซะอีกอะที่ลูกค้าโทรมาด่า เราจะได้เก็บเอามาพัฒนาองค์กรให้มันดีขึ้นกว่านี้
แต่ผู้จัดการเขา จะไล่ผมออก
คุณเก่งนะเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปอธิบายเหตุผลให้เขาฟังเอง
งั้นแสดงว่าผมได้ทำงานต่อใช่ไหมครับ
ได้ทำต่อสิพนักงานดีๆอย่างนายจะไปไหนเล่า
ขอบคุณครับ
นายจำไว้นะ พนักงานที่ดีและขยันอย่างนายอ่ะ ไม่มีองค์กรไหนเขาไม่รักหรอก